ไหนบอกว่าจะรักฉันไปตลอดชีวิตไง ไหนบอกว่าจะรักฉันแค่คนเดียวไงแล้วนี่หมายความว่าอะไรอะ
นี่ เธอเป็นบ้าอะไรเนี่ย ฉันไม่รู้จักเธอสักหน่อย
ไม่รู้จักกันเหรอพูดออกมาได้ยังไงอะ เออ ฉันมันโง่เองอะ ที่ทำตามสัญญา ดูแลพ่อแม่พี่มาตลอดแปดปีที่ผ่านมา พี่ทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงอะ
ส่งแค่นี้ก็พอแล้ว
ดูแลตัวเองดีๆนะพี่
อืม พี่ฝากดูแลพ่อกับแม่พี่ด้วยนะ ไปแล้วนะ
ไม่ต้องห่วงนะพี่หนุนมุกจะดูแลพ่อกับแม่ให้ดีที่สุดเลย
โอ๊ย
โอ๊ย
ไข่มุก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  ขนุนมันตกน้ำที่ท่าเรือตอนนี้ยังหาตัวไม่เจอเลย
จริงเหรอจ๊ะว่าไงนะ ขนุนตกน้ำเหรอ
แม่เก็บของให้แล้ว มุกกลับบ้านเกิด ไปอยู่กับแม่มุกเถอะ
ไม่อะ เราเพิ่งเสียขนุนไปนะ จะให้มุกทิ้งแม่กับพ่อได้ยังไง
ไอ้เด็กคนนี้มันดื้อจริงๆ
หนูสัญญากับพี่หนุนไว้แล้ว ว่าหนูจะดูแลแม่กับพ่อให้ดีที่สุด แม่กับพ่อไม่ต้องห่วงนะ หนูจะอยู่ดูแลพ่อกับแม่เอง
ขอบใจนะ
นาย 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 นี่
คุณเป็นใครอ่ะ แล้ว ผมอยู่ที่ไหนเนี่ย
นี่บ้านฉันเอง คนสวนฉันอะเจอคุณตกน้ำอยู่ที่ท่าน้ำหลังบ้านฉัน แล้วนี่ชื่ออะไรเนี่ย บ้านอยู่ที่ไหน เดี๋ยวฉันให้คนขับรถไปส่ง
เอ่อ ผมไม่มีบ้านครับ ผมเป็นเด็กกำพร้า ไม่มีครอบครัวครับ ฉันจะไม่ยอมกลับไปใช้ชีวิตจนๆอีก
อ่ะ งั้นเอางี้แล้วกัน เดี๋ยวนายก็พักฟื้นอยู่ที่นี่ก็ได้ เดี๋ยวฉันให้แม่บ้านเอาอาหารมาให้
ขอบคุณนะครับ
นี่มุก
หืม
ผัวแกเนี่ยมันก็ตายไปตั้งนานแล้วนะ แถมยังต้องทำงานหาเงินเลี้ยงครอบครัวผัวอีก แปดปีแล้วนะเว้ย แกหาผัวใหม่เหอะ
มุก
จ๊ะ
พ่อแกล้มหัวฟาดพื้นนอนหมดสติอยู่อะ
ไปจ้ะแม่ หมอจ๊ะ พ่อฉันเป็นไงบ้างจ๊ะ
พ่อของคุณอ่ะอาการหนักมากเลยนะครับ ต้องส่งตัวไปที่โรงพยาบาลในเมืองเท่านั้นครับ
หมอต้องช่วยพ่อฉันให้ได้นะจ๊ะ
ถ้าอยากให้พ่อคุณหายอ่ะ คงต้องส่งไปโรงพยาบาล เค แอล เค ที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดครับ
ไม่มีคิวจริงๆหรอคะ
ค่ะ ไม่มีเลยค่ะ
แม่จ๊ะ มุกถามพยาบาลแล้วนะจ๊ะ เขาบอกว่าไม่มีคิวรักษาพ่อเลยอะจ๊ะ
มิ้น แกเห็นนี่ไหม
อะไรอะแก
วันนี้เป็นงานแต่งงานของผอโรงพยาบาลเรานะ ได้ข่าวว่าเราจะได้โบนัสเป็นของขวัญด้วย
จริงเหรอ
แม่ แม่ได้ยินไหม เขาบอกว่าวันนี้เนี่ยผอของโรงพยาบาลนี้แต่งงาน เดี๋ยวมุกจะไปขอเขาให้เขาช่วยรักษาพ่อนะจ๊ะ
แล้วเขาจะช่วยเราเหรอลูก
มุกจะทำให้เขาช่วยเราให้ได้จ้ะ แม่กับพ่อเราอยู่ที่นี่ก่อนนะ ในที่สุด เราก็ได้เจอผอแบมจนได้ ตัวจริงสวยจัง น่าอิจฉานะ ถ้าเกิดพี่หนุนยังอยู่ เราก็คง
แบมครับ แปดปีแล้วนะ ที่เราได้รู้จักกันนะ ผมอยากจะบอกคุณว่า ผมหลงรักคุณตั้งแต่วันแรก ที่คุณช่วยชีวิตผมไว้
นี่ พี่หนุนยังไม่ตายงั้นเหรอ
แล้วผมก็จะรักตลอดไป แต่งงานกับผมนะครับ
แต่งค่ะ
ผมเป็นผู้ชายที่โชคดีที่สุดเลย ที่ได้แต่งงานกับคุณนะ ผมสัญญาว่า จะรัก และดูแลคุณตลอดชีวิตครับ พี่โชคดีจังเลยนะ ที่ได้แต่งงานกับมุก พี่สัญญาว่า พี่จะรัก แล้วก็ดูแลมุกตลอดชีวิตนะ
ไหนบอกว่าจะรักฉันไปตลอดชีวิตไง
คุณพยาบาลคะ พี่แป๊ะ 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 ดูนี่สิ นี่ใช่ขนุนลูกชายเราไหมอะ
ใช่จริงด้วยอะ
ใช่ใช่ไหม นี่ขนุนยังไม่ตายเหรอพี่ แล้วทำไมลูกไม่กลับมาหาเราเลยอะ แถมจะไปแต่งงานกับผู้หญิงคนอื่นด้วยอะ
แก้ว พาผมไปหาคุณหนุนเร็ว
ไหนบอกว่าจะรักฉันแค่คนเดียวไงแล้วนี่หมายความว่าอะไรอะ
นี่ เธอเป็นบ้าอะไรเนี่ย ฉันไม่รู้จักเธอสักหน่อย
ไม่รู้จักกันเหรอพูดออกมาได้ยังไงอะ เออ ฉันมันโง่เองอะ ที่ทำตามสัญญา ดูแลพ่อแม่พี่มาตลอดแปดปีที่ผ่านมา พี่ทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงอะ
เธออย่ามาพูดมั่วนะ เธอจำผิดคนหรือเปล่าเนี่ยฉันไม่รู้จักเธอเลย
จำผิดคนงั้นเหรอ ฉันเป็นเมียพี่ฉันจะจำผิดคนได้ยังไงอะไหนบอกว่าตกน้ำตายไปแล้วไงแล้วมาอยู่นี่ได้ยังไงอะทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงอะ
ก็เขาพูดอยู่ว่าเขาไม่รู้จักเธอไง เธอรีบออกจากงานฉันไปก่อนที่จะจะให้คนมันลากตัวเธอไป
พี่รู้ปะ ว่าตลอดแปดปีที่ผ่านมา พ่อแม่แล้วก็ฉันใช้ชีวิตกันยังไงอะ พ่อแม่ร้องไห้คิดถึงพี่ทุกคืน แล้วรู้ไหมว่าตอนนี้พ่อนอนอยู่ที่โรงพยาบาลเงินรักษาแทบจะไม่มีแล้วอะ ทำไมพี่ไม่คิดจะไปเยี่ยมพวกเราบ้างอะพี่ยังมีความเป็นคนอยู่ไหมอะพี่ยังมีความเป็นคนอยู่หรือเปล่าอะ
ขนุน นี่มันคือเรื่องอะไร คุณโกหกฉันเหรอ
ไม่แบม ผมไม่เคยโกหกคุณเลยนะแบม
ไล่มันออกไป ใช้ไม้นี้ไล่มันออกไป
แบม ไม่เห็นต้องทำแบบนี้เลยอ่ะ แค่ให้รปภลากตัวออกไปก็พอแล้วอ่ะ
มันจะมาทำลายงานแต่งของเรา แถมยังบอกว่าเป็นเมียอีกคนของคุณน่ะ ถ้าคุณไม่ไล่มันออกไป แสดงว่าสิ่งที่ผู้หญิงคนนี้พูดมันคือเรื่องจริง ฉันจะยกเลิกงานแต่งนี้ แล้วคุณก็กลับไปอยู่บ้านนอกกับมันซะ
อย่านะพี่หนุน
มุก ขอโทษนะที่ต้องทำแบบนี้ ฉันจะไม่ยอมกลับไปใช้ชีวิตจนๆอีก ออกไปจากงานแต่งฉันซะ บอกให้ออกไปไง
เดี๋ยวนี้ไงหนุน
แล้วนี่ใครอีกเนี่ย ไม่ใช่ว่าใครหน้าไหนก็จะเข้ามาในงานแต่งฉันได้นะ
แล้วเธอล่ะ เป็นใคร เรามาสั่งสอนลูกชายเรา เธอเกี่ยวอะไรด้วย
ฮะ ขนุน ไหนบอกว่าไม่มีพ่อไม่มีแม่ไง แล้วสองคนนี้เป็นใคร โกหกฉันเหรอ
จริงเหรอขนุน แกบอกเขาว่าแกไม่มีพ่อไม่มีแม่ จริงๆเหรอ แกทิ้งเมีย ทิ้งพ่อ ทิ้งแม่ แล้วจะมาแต่งงานอยู่กินกับผู้หญิงคนนี้ จริงๆเหรอขนุน แม่ผิดหวัง แม่ผิดหวังในตัวแกมาก
โอ๊ย
พี่หนุนอยากให้พ่อกับแม่เครียดตายเลยใช่ไหมพี่ถึงจะพอใจอะฮะ
พ่อผมขอโทษนะ
หนุน บอกพ่อสิ ว่าผู้หญิงคนนี้คือใคร
เขาเป็นเมียผมครับ
คุณหลอกฉันเหรอ คุณแต่งงานอยู่แล้ว คุณหลอกให้ฉันแต่งงานกับคุณเหรอ คุณทำแบบนี้ทำไม ทำแบบนี้ทำไม
แบมแบมคุณฟังผมก่อนนะแบม ผมไม่เคยรักมุกเลย ผมแค่ต้องการให้เขาดูแลพ่อกับแม่ของผม ผมไม่เคยมองมุกเป็นภรรยาเลยนะแบม
หรอ ถ้าที่คุณพูดมันคือเรื่องจริงอะ ฉันจะยอมรับพ่อกับแม่คุณก็ได้นะ แต่สองคนนี้ต้องตัดขาดจากผู้หญิงคนนี้
จริงเหรอ ขอบคุณนะที่ คุณยอมรับครอบครัวผมอะ พ่อกับแม่ได้ยินแล้วใช่ไหมอะ แค่ตัดขาดจากผู้หญิงคนนี้อะ พ่อกับแม่ก็ไม่ต้องจนอีกต่อไปแล้วไงมันแค่นี้เอง
แกพูดแบบนี้ออกมาได้ยังไง
นี่แกยังมีความเป็นคนอยู่ไหม แกรู้ไหมมุกต้องลำบากแค่ไหนที่ต้องดูแลพ่อกับแม่มาตั้งแปดปีเนี่ยฮะ
มัน ก็ก็แค่จ่ายค่าแม่บ้านให้มันครบแปดปีก็แค่นั้นเองมันไม่เห็นมีอะไรยากเลยไง
ฉันมันตาบอดเอง ที่ไปแต่งงานกับคนอย่างพี่
เธอตาบอด ฉันมากกว่าที่ตาบอดที่แต่งงานกับเธอตั้งแต่แรกอะ ที่ฉันเลือกแบมอะ เพราะแบมเขาเป็นผอโรงพยาบาล ดูสภาพเธอสิมุกเธอสู้เขาได้ที่ไหนอะ
คุณอติครับ นี่คือข้อมูลของผู้หญิงที่คุณอติให้ผมตามหามาตลอดแปดปีครับ
ดีมาก
ว่าแต่ทำไมคุณอติถึงสนใจผู้หญิงคนนี้อะครับ
ไอ้หนุนเฮ้ยไอ้ลูกทรพี ต่อไปนี้ แกไม่ใช่ลูกฉัน ฉันมีลูกสาวแค่คนเดียว
พ่อแต่ผมเป็นลูกแท้ๆของพ่อนะ ถึงมันจะดีกับพ่อยังไงอ่ะมันก็แค่คนนอก แล้วตอนเนี้ยแบมก็ท้องลูกของผมอยู่ด้วยอ่ะ พ่อกับแม่ก็อยากมีหลานอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ก็ก็แค่ตัดขาดกับมันเองอ่ะแค่นี้พ่อกับแม่ก็ชีวิตดีขึ้นแล้ว
ฉันมีสะใภ้แค่คนเดียว แล้วไอ้เด็กในท้องนั้น ฉันไม่นับว่าเป็นหลานฉัน
พูดแบบนี้หมายความว่ายังไง คิดว่าฉันเนี่ยอยากจะมีพ่อสามีจนๆแบบนี้เลยไง
นี่เธอ
พ่อ
พ่อ
พ่อ พ่อ ในนี้มีคนเป็นหมอไหมคะช่วยพ่อฉันด้วยค่ะ
ผมครับผมเป็นหมอครับ
คุณหมอคะช่วยพ่อฉันทีนะคะ
หยุด ใครอนุญาตให้แกช่วยมัน
ช่วยขอร้องแล้วค่ะ ช่วยพ่อฉันด้วยนะคะ ฉันจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับขนุนก็ได้อะช่วยฉันด้วยนะคะ
ที่ตอนนี้รู้สึกผิดเหรอ ตอนที่แกมาพังงานแต่งฉันเนี่ยแกไม่รู้สึกผิดบ้างเหรอที่อย่างนี้มาอ้อนวอนให้ฉันช่วยพ่อของแกเนี่ยนะ
ฉันขอร้อง ช่วยพ่อฉันทีนะคะ
ฉันช่วยพ่อแกก็ได้นะ แต่ว่าวันเนี้ย ฉันยืนมาทั้งวันรองเท้าฉันเปื้อนหมดเลย แกทำความสะอาดให้หน่อยสิ แต่ว่าใช้ปากเลีย
หมู ไม่เอาลูก
ไม่เป็นไรแม่
หยุดเดี๋ยวนี้นะ ลุกขึ้นมาเถอะครับ อย่าทำแบบนี้เลย นี่น่ะเหรอผอ.โรงพยาบาล เค แอล เค นี่น่ะเหรอผอ.ที่คนเขานับถือกัน จรรยาบรรณของคนเป็นหมอหายไปไหนหมด
คือคุณอติคะ ไม่ใช่แบบนั้นเลยนะคะ อธิบายได้ค่ะ
ผม ในฐานะเจ้าของโรงพยาบาล เค แอล เค ผมขอไล่คุณแบมออก จากตำแหน่งผอ.ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
เออ ออกก็ออกสิ แล้วงานแต่งเนี่ย ฉันไม่แต่งมาแล้ว
แบม แบม แม่
ฉันมีลูกแค่คนเดียว คือมุก
หมอนิว พาคนไข้ไปรักษาตอนนี้เลย
ช่วยกันลูก
เดี๋ยวก่อนครับ
ค่ะ ฉันขอบคุณคุณมากเลยนะคะที่ช่วยเหลือครอบครัวฉันนะคะ ว่าแต่ ทำไมคุณถึงมาช่วยครอบครัวฉันแบบนี้ล่ะคะ
จำผมไม่ได้เหรอครับ พี่สาว
โอ้ยน้องอุ้ยมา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 อุ้ยตายแล้วค่อยๆนะครับ อึ๊บจับมือพี่แล้ว จับมือพี่หนึ่งสองสามขึ้นได้ไหมอึ๊บแป๊บนึงนะ หนึ่งสองสาม อึ๊บอ้าย อ้าย นี่ เป็นเด็กเป็นเล็ก มาเล่นอะไรน้ำลึกๆคนเดียวเนี่ยฮะมันอันตรายนะรู้ไหม
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรจ้ะกลับบ้านได้แล้ว คุณเป็นเด็กคนนั้นเหรอคะ แทบจำไม่ได้แน่ขอบคุณมากเลยนะคะที่ช่วยเหลือพวกเราอะ
ที่ผมช่วยพี่ก็เพราะว่าตอบแทนบุญคุณที่พี่เคยช่วยผมไงครับ แต่ พี่ยังจำคำพูด ที่ผมถามพี่วันนั้นได้ไหมครับ
กลับบ้านได้แล้ว
เดี๋ยวก่อนครับ ถ้าผมโตไป พี่ยังไม่มีแฟนอ่ะ พี่มาเป็นเจ้าสาวผมก็ได้นะครับ
ทำได้สิ แต่ว่า พี่ก็ ยังไม่ได้ตอบตกลงอะไรอะเดี๋ยวไงรีบไปดูพ่อกันแล้วกันนะ
พี่ยังโสดใช่ไหมครับ พี่ ที่พี่ไม่ตอบผมเนี่ย พี่ไม่ยังโสดใช่ไหม พี่